คุณกำลังประสบปัญหาเหล่านี้ใช่หรือไม่ อยากเติมเกมมือถือราคาถูก แต่ไม่รู้ว่าจะเติมร้านไหนดี อยากเติมทันที แต่ร้านที่จะเติมต้องรอไม่รู้ว่านานถึงเมื่อไหร่ ต้องนี่เลย เรือจีโร่สำหรับร้านนี้นะครับ ต้องบอกว่าเขารับเติมเกมมือถือมานานมากกว่า สี่ ปีนะครับ เป็นร้านที่ผมใช้บริการเป็นประจำนะครับ ก็สำหรับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกมมือถือนะครับ ผมก็แนะนำนี่เลยครับเรือจีโร่นะครับ อันนี้ของดีจริงๆนะสำหรับคนที่สนใจนะครับ ผมก็จะทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้คลิปนะ เพื่อนๆสามารถคลิกเข้าไปได้เลยครับ
思ったより大作になりそうね。次の megumin との勝負はお城作りにしようかしら。
ไปซื้อสวัสดีครับเพื่อนๆยินดีต้อนรับเข้าสู่ DaNe Channel สำหรับวันนี้เราก็มาอยู่เกม KonoSuba Fantastic Day กันอีกครั้งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ วันนี้เนี่ยผมจะมาพูดถึงบอสอีเวนท์ที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาล่าสุดกันครับ นี่นะ Bounty Hunt Flame Kraken นะครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราจะมาพูดถึงรายละเอียดเกี่ยวกับ dungeon บอสตัวนี้นะ รวมไปถึงตัวละครที่แนะนำนะครับในการใช้ลงนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับที่ไม่ได้ปั้นตัวลงบอสอีเวนต์นี้นะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะครับมันอยู่เพียงแค่ประมาณ หนึ่ง อาทิตย์เท่านั้นนะเพื่อนๆเพราะฉะนั้นเวลาเนี่ยมันก็ไม่เยอะมากนะครับแต่ว่าผมเชื่อว่าถ้าเพื่อนๆขยันฟาร์มนะครับน่าจะทันล้างตู้ทั้งหมด หนึ่ง รอบนะเป็นอย่างน้อยนะครับก็สำหรับอีเวนต์นี้นะครับมันจะมีด่านพิเศษเป็นของตัวเองนะด่าน normal นะครับทั้งหมด สิบสอง ด่านนะแล้วก็ด่าน hard นะครับทั้งหมด สี่ ด่านนะตรงนี้เนี่ยผมแนะนำว่าแรกสุดนะครับให้เพื่อนๆเคลียร์ให้ครบทั้ง normal แล้วก็ hard เลยนะซึ่งด่าน hard ตรงนี้นะครับเราควรจะมาเคลียร์ทุกวันนะครับวันละสามรอบด้วยเพราะว่าด่าน hard อันนี้เนี่ยมันจะ drop ของพิเศษนะครับเหมือนกับพวก main quest hard เลยนะมันจะ drop พวกวัตถุดิบอุปกรณ์ของลุงด้วยนะครับและที่สำคัญตั๋วอีเวนต์เนี่ยก็จะตกเยอะกว่าด่าน normal ด้วยนะซึ่งหลังจากเคลียร์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะสามารถนำตั๋วนะครับมาสู้กับบอส kraken ตัวนี้ได้นะครับสำหรับบอส kraken นะครับแต่ละห้องเนี่ยมันแตกต่างยังไงนะตรงนี้เนี่ยผมก็ทำสรุปภาษาไทยมาให้เพื่อนๆแล้วครับจริงๆตรงนี้ภาษาอังกฤษมันก็บอกหมดแล้วเนาะแต่ว่าอันนี้เนี่ยผมเอาภาษาไทยให้ดูทีแล้วกัน <laughs> มันจะได้ดูง่ายๆนะครับก็ด่านบอสนะครับด่าน normal ด่าน hard ด่าน expert เนี่ยแต่ละด่านนะครับจะใช้จำนวนตั๋วแตกต่างกันนะของรางวัลหลักๆเลยที่เราลงด่านบอสเพื่อหาเนี่ยมันก็จะเป็นเหรียญ gacha กิจกรรมนะครับสำหรับด่าน normal เนี่ยมันจะสุ่ม ห้าถึงหก เหรียญนะแล้วก็ด่าน hard นะครับจะสุ่ม สิบเจ็ดถึงยี่สิบสี่ เหรียญสุดท้ายด่าน expert นะครับจะสุ่ม เจ็ดสิบแปดถึงแปดสิบสี่ เหรียญครับสำหรับด่าน normal กับด่าน hard นะครับเพื่อนๆจะลงเท่าไหร่ก็ได้นะใน หนึ่ง วันแต่ด่าน expert นี้นะครับมันค่อนข้างพิเศษครับเพราะว่ามันจะจำกัดจำนวนครั้งในการลงนะครับเราสามารถลงเคลียร์ได้วันละหนึ่งครั้งเท่านั้นนะก็สำหรับเป้าหมายกิจกรรมนี้นะครับที่ผมอยากให้เพื่อนๆทำให้ได้นะอย่างแรกเลยนะครับเพื่อนๆควรจะเคลียร์ด่าน hard นะครับให้ได้ในสองรอบนะผมบอกเลยไอ้สองรอบที่ผมพูดถึงเนี่ยมันไม่ยากเกินไปแน่นอนครับส่วนด่าน Expert นะครับให้ได้ภายใน สี่ถึงห้า รอบถือว่าโอเคแล้วนะสำหรับด่าน hard เคลียร์สองรอบเนี่ยเราต้องปั้นทีมขนาดไหนนะครับ เอาจริงถ้าเกิดไม่คิดอะไรมากนะครับเพื่อนๆ เพียงแค่เพื่อนๆเนี่ยมีตัวละครนะครับ ปั้น หกสิบ ให้หมดนะ ทั้งข้างบนนะครับ แล้วก็ตัว sup เนี่ยอย่างน้อยๆ ห้าสิบ ก็ยังดีนะ แต่ว่าถ้าเป็นไปได้เนี่ยแนะนำว่าให้ หกสิบ ให้หมดให้ได้ครับ ผมว่าแค่นั้นแหละสำหรับ Kraken Hard แบบ สอง รอบนะครับ แต่ว่าถ้าเกิดใครที่ไม่ผ่านนะครับ ตัวที่เพื่อนๆมีอยู่เนี่ยธาตุมันอาจจะไม่ชนะทางใช่ไหมวันนี้นะครับผมก็เลยจะมาแนะนำตัวละครธาตุน้ำนะครับ ทั้งหมดที่น่าสนใจที่เอามาใช้ลงบอส kraken นะ ต้องบอกก่อนนะครับว่ามันไม่ใช่แค่ตัวละครธาตุน้ำนะครับที่ลงบอส kraken ได้นะ เพื่อนๆสามารถใช้ตัวละครธาตุอื่นลงได้เหมือนกันนะครับ เพียงแต่ว่าตัวละครธาตุน้ำเนี่ยมันจะได้เปรียบมากกว่าเท่านั้นครับ ได้เปรียบตรงไหนบ้างนะครับ อย่างแรกเลยนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองมาดู info นะครับของตัวละครธาตุน้ำเนี่ยส่วนใหญ่นะครับส่วนมากทุกตัวเลยเนี่ยจะมีค่าต้านทานธาตุไฟนะครับสูงถึง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะเป็นขั้นต่ำครับ แต่ว่าตัวพิเศษอย่าง darkess เนี่ยมันจะสูงถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์เลยนะ ก็เดี๋ยวผมเปิดให้ดูหน่อยนะนี่ครับ darkess ว่ายน้ำนะ
ご来店ありがとうございます。
นี่ครับมันสูงกว่าชาวบ้านเขาเลยนะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์นะ นอกจากนี้นะครับตัวบอสเองเนี่ยก็แพ้ธาตุน้ำเหมือนกันนะ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆปั้นตัวละครธาตุน้ำได้นะครับผมบอกเลยว่าลงกิจกรรมนี้ได้สบายมากๆนะ ซึ่งตัวละครธาตุน้ำในเกมนะครับตอนนี้เนี่ยมันก็ยังมีไม่เยอะนะเพราะว่าเกมมันเพิ่งเปิดมานะครับ
なんという締め付け。
นี่ครับตัวละครธาตุน้ำที่ผมจะมาพูดถึงในวันนี้เนี่ยผมจะมาพูดหลักๆตัว
さすがはkraken。
สี่ ดาวกับ สาม ดาวแล้วกัน ก็สำหรับ สี่ ดาวในเกมนะครับที่มีอยู่ตอนนี้นะ อันนี้เนี่ยผมตกไปตัวหนึ่งนะ ลืมใส่ darkess ว่ายน้ำตัวที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาใหม่นะครับ แต่ว่าจริงๆผมว่า darkess เนี่ยมันทำมาไว้สำหรับบอส kraken นี่แหละ แต่ในการลงด่านนะครับมันจำกัดเวลาเพื่อนๆ เพราะฉะนั้น darkess เนี่ยมันเป็นตัวละครที่ไม่มี damage นะครับทำให้ไม่ค่อยเหมาะแก่การนำมาลงเท่าไหร่นะ เพราะว่าเราต้องการเคลียร์บอสให้ไวที่สุดนะครับ เพราะฉะนั้น สี่ ดาวนะครับที่ผมคิดว่าพอจะหวังพึ่งได้นะสำหรับกิจกรรมนี้นะครับก็จะมี สี่ ตัวครับ ตัวแรกนะครับจะเป็นวิชนะครับ ตัวนี้เนี่ยผมว่า top tier ของกิจกรรมนี้เลยนะ ตัวที่สองนะครับจะเป็น Lia นะครับถือว่าเป็นธาตุน้ำที่ลงอีเวนต์นี้ได้ดีมากๆเหมือนกันนะ เพราะว่าตัวน้องเองค่อนข้างถึกนะครับ แล้วก็มี skill โจมตีเป็นน้ำถึง สองท่านะ ที่สำคัญสามารถมา taunt บอสนะครับ เพื่อรับ damage คล้ายๆกับ darkess ได้ด้วยนะ แต่ว่าข้อดีคือมันมี damage ครับ แล้วก็ตัวที่ สาม กับตัวที่ สี่ นะครับ จะเป็น aqua กับ kazuma นะครับสำหรับ สอง ตัวนี้เนี่ยผมไม่เคยใช้นะ แต่ว่าผมคิดว่าถ้าเกิดใครที่ปั้นมาแล้วนะครับ สามารถใช้งานได้เหมือนกันนะ เออใช่เดี๋ยวผมขอพูดไปทีละตัวละครเลยดีกว่านะ ก็ตัวแรกนะครับเรามาเริ่มจากวิชเลยแล้วกันสำหรับ
魂を命じるとき、おのずから披露してしまうものこそがゲームのよ。
วิชเนี่ย ผมเนี่ยใช้อยู่นะครับ คือตัวละครตัวนี้ครับต้องบอกว่าเป็นตัวละครที่ค่อนข้างถึกมากเลยนะ สามารถรับ damage บอสได้นะครับจนถึงห้องสุดท้ายเลยนะ อย่างน้อย หนึ่งฮิตนะครับ ถ้าเพื่อนๆปั้นของมาพอนะ จุดเด่นของวิชนะครับก็คือเขาเนี่ยจะมีการโจมตีธาตุน้ำถึง สามท่านะครับ
カースド
ส่วนการโจมตีปกติเนี่ยจะเป็นไร้ธาตุนะครับ
クリスタルプリズン。
ถ้ามันเป็นธาตุน้ำเนี่ยผมบอกเลย <laughs> มันจะโกงมากๆนะ โดย skill แรกนะครับความสามารถเนี่ยก็จะสามารถ buff พลังโจมตีเวทนะครับให้กับสมาชิกในทีมเล็กน้อยได้นะ อยู่ สิบสอง วิครับ ส่วนท่าที่สองนะครับจะเป็นท่าโจมตีหมู่ครับสำหรับท่านี้เนี่ยก็ไม่ค่อยมีผลกับบอส kraken เท่าไหร่นะ แล้วก็ท่าสุดท้ายนะครับจะเป็นท่า Drain นะครับ ท่านี้เนี่ยถือว่าเป็นท่าเอาตัวรอดของวิสได้ดีครับ เพราะว่าข้อเสียของวิสนะครับคือจะไม่สามารถรับ heal จากพวกพระได้นะ แต่ว่าถ้าเป็น heal จากพวกน้องกระรอกหรือว่าตัวละครสายอื่นที่ไม่ใช่สาย Priest นะครับก็ยังสามารถรับได้ปกตินะ แล้วก็ที่โดดเด่นที่สุดครับก็คือไม้ตายนี่แหละครับ ถ้าไม้ตายของวิชเนี่ยมันเป็นธาตุน้ำนะครับ เรียกได้ว่าเอามาทำ damage ใส่บอส kraken ได้รุนแรงมากๆนะ ถ้าเราสามารถ ulti ได้นะครับ ก็ตัวละครนี้นะครับ ถ้ามีเนี่ยผมแนะนำเลยเพื่อนๆ ปั้นเลยครับ recommend มากๆนะ ส่วนตัวละครต่อมานะครับ
アクセルハーツは冒険者としても役立てると思うんだ。
ก็จะเป็นเลียนะครับสำหรับเลียเนี่ย เอาจริงผม คิดว่าตัวละครตัวนี้ก็ไม่แย่นะ เพราะว่าการโจมตีของเขานะครับสองท่าหลักเนี่ยมันเป็นน้ำหมดเลยเพื่อนๆ แล้วก็นอกจากนี้นะครับยังสามารถดึงดูดยั่วยุความสนใจของศัตรูได้นานถึง สิบหก วินะ เรียกได้ว่าล่อ ulti บอลนะครับให้มาตีตัว
アクセルハーツは
เลียเพื่อให้เพื่อนๆเนี่ยอยู่รอดได้ด้วยนะแล้วก็ท่าไม้ตายของเลียนะครับจะสามารถ
冒険者としても役立てると思うんだ。
boost ทั้งกันกายภาพกับกันเวทแบบ สาม ระดับได้นานถึง สิบสอง วินะ เท่านั้นยังไม่พอครับยังเร่งเกจไม้ตายให้กับเพื่อนๆในทีมระดับกลางได้ด้วยครับ ก็ถ้ามีอยู่นะครับหรือว่าปั้นมาแล้วเนี่ยใช้ได้นะเลีย ส่วนตัวละครต่อมานะครับ
魂が命じるとき、
จะเป็น aqua นะครับสำหรับ
おのずから
aqua เนี่ยผมไม่เข้าใจเหมือนกันว่า ทำไมมันโกงกว่าชาวบ้านนะ เพราะว่าตัวละครอื่นนะครับส่วนมากมันจะมีกันธาตุเนี่ยเพียงแค่อันเดียวนะ แต่ว่า aqua เนี่ยมันได้กันมาถึง สอง อันเลยเพื่อนๆลองดู กันทั้งน้ำกันทั้งไฟนะครับ แล้วก็ aqua ตัวนี้นะครับสามารถเอาไปใช้ลงบอสได้ดีเหมือนกัน เพราะว่าจะสามารถ boost พลังโจมตีกายภาพนะครับให้กับทีม
魂が命じるとき、おのずから披露してしまうものこそが芸なのよ。
ระดับกลางเลยนะนานถึงสิบ วิครับ นอกจากนี้ยังมีโจมตีแล้วก็ heal ให้กับสมาชิกในทีมได้ด้วยนะ ถึงแม้ heal จะไม่มากนะ แต่ว่าก็อาจจะพอทำให้ทนต่อการโจมตีหมู่ของบอสได้เพิ่มอีกครั้งหนึ่งนะครับ ส่วนไม้ตายของ aqua เนี่ยจะเป็นโจมตีแสงเดียวนะครับ รุนแรงมากๆเลย แต่ว่าบอส kraken เนี่ยไม่ได้แพ้แสงนะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะครับ
考えろ考えろ。
คือพระเอกของเราครับ
ゲームの中でのあいつの弱点は。
kazuma ครับเพื่อนๆสำหรับ kazuma เนี่ย เอาจริงตัวละครตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวละครที่แบบงงๆนะ ถ้าถามว่ามันงงตรงไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆลองสังเกตให้ดีนะ kazuma เนี่ยเป็นหนึ่งในตัวละครไม่กี่ตัวนะครับที่มันมีท่า skill แบบผสมครับ
考えろ考えろ。ゲームの中でのあいつの弱点は。
คือการโจมตีปกตินะครับกับ skill แรกนะครับ มันจะเป็นการโจมตีแบบกายภาพครับ แล้วก็ท่าไม้ตายนะครับกับ skill ที่สองเนี่ยจะเป็นการโจมตีแบบเวทครับเพื่อนๆ คือมันไม่สุดนะครับ เพราะว่ามันต้องถือดาบใช่ไหมแล้วดาบเนี่ยมันจะเพิ่ม P attack เยอะนะครับ M attack ก็เพิ่มมาเยอะ แต่ก็ไม่เข้าใจว่าทำไมมันถึงมีท่าเวทมาถึง สองท่านะทำให้ตัวละครตัวนี้เนี่ย เอาจริงระยะยาวเนี่ยมันไม่ดีเท่าไหร่นะครับ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนที่ปั้นมาแล้วนะ ตอนนี้เนี่ยผมคิดว่า kazuma เนี่ยก็ใช้งานได้ดีนะครับ เพราะว่าใน patch ปัจจุบันนะครับตัวละครธาตุน้ำของเราต้องบอกว่ามันยังมีไม่เยอะด้วยนะ ก็ปั้นมาแล้วไม่ต้องเสียดายครับ ใช้งานได้นะ แล้วก็ที่สำคัญอนาคตเนี่ยเราสามารถเอา kazuma ตัวนี้นะครับไปเป็น passive ให้ตัวละครธาตุน้ำตัวอื่นก็ได้นะ เพราะว่ามัน boost ความแรงน้ำได้อีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์เลยครับ โอเคครับ ก็ตัวละครสี่ดาวก็จบไปนะครับ ต่อมาเดี๋ยวเรามาพูดถึงตัวละคร สาม ดาวกันบ้างครับสำหรับ สาม ดาวธาตุน้ำตอนนี้นะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ เด็ดทุกตัวนะครับสำหรับอีเวนต์นี้ ถ้าเกิดใครที่มีตัวละคร สาม ดาวเหล่านี้อยู่นะครับ แล้วก็สามารถอัปเกรดเลเวล skill นะครับ ตัวซ้ำเนี่ยมีเยอะๆนะครับ ผมบอกเลยเพื่อนๆ อัพให้ตันเท่าที่อัพได้ไปเลยนะ แล้วก็เลือกตัวนั้นแหละครับ มาใช้ลงทีมนะ จะทำให้เพื่อนๆเนี่ยเคลียร์ได้ง่ายมากๆครับ ก็ตัวแรกนะครับ เดี๋ยวผมขอเริ่มจาก mia ก่อนนะครับสำหรับ mia เนี่ยเป็นตัวละครแจกของอีเวนต์นี้นะ เพียงแค่เพื่อนๆปราบบอสปลาหมึกครบ สาม รอบนะครับ ก็จะสามารถรับน้องเข้าร่วมทีมได้นะ ก็สำหรับ mia นะครับ ข้อเสียของน้องเนี่ยก็คือการโจมตีธาตุน้ำเนี่ยมันมีอยู่เพียงแค่ท่าเดียวครับ คือท่านี้เลยนะ แต่เอฟเฟกต์มันดีอยู่เพื่อนๆ เพราะว่ามันตีเป้าเดี่ยวอย่างแรงนะครับ
kazuma の作ったソースが効いてて
แล้วก็สามารถลดเกราะระดับกลางนะครับ
たまらんね。
ได้ถึง สิบสอง วินาทีเลยนะ ส่วนอีกท่าหนึ่งนะครับ จะเป็นท่า support team ครับ จะสามารถฟื้นฟูพลังชีวิตระดับกลางนะครับ ให้กับสมาชิกทุกคน พร้อมกับเพิ่มพลังป้องกันกายภาพเล็กน้อยนะครับ ให้กับสมาชิกในทีมอีก สิบ วิด้วยครับ ก็สำหรับตัวละครแจกในอีเวนต์นะครับ ส่วนมากทางเกมเนี่ยเขาจะทำมาเพื่อไว้ใช้ลงอีเวนต์เป็นหลักอยู่แล้วนะสำหรับคนที่ตัวละครมีไม่เยอะนะครับสำหรับตัวนี้เนี่ยผมก็ปั้นเต็มแล้วเพื่อนๆผมบอกเลยว่าใช้งานได้ดีมากๆนะครับในตอนนี้นะแต่สำหรับไม้ตายของน้องเนี่ยก็อาจจะไม่แรงเท่าไหร่นะครับแล้วก็ passive ของน้องเนี่ยต้องบอกว่าดีมากๆครับเพราะว่ามันสามารถเอาไป sup สายกายภาพนะครับทุกตัวได้หมดเลยเนี่ยมันบวก attack กายภาพนะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะแล้วในช่วงแรกนะครับอย่างที่ผมพูดไปแล้วนะว่าช่วงแรกเนี่ยตัวละครเรายังไม่เยอะนะครับตัว sup เรายังเลือกมากไม่ได้นะตัวละครที่มีความสามารถในการ sup ได้ทุกตัวแบบน้องมี อา เนี่ยผมว่าปั้นยังไงก็คุ้มครับสามดาวต่อมาคริสจังนั่นเองครับสำหรับน้องคริสเนี่ยผมบอกเลยว่าเป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่ใช้ได้ดีมากๆนะครับสำหรับอีเวนต์นี้นะเพราะอะไรนะครับอย่างแรกเลยนะครับบอสปลาหมึกเนี่ยมันมีความสามารถในการโจมตีบายนะครับหรือว่าไฟฟ้าช็อตซึ่งน้องคริสเองเนี่ยก็มีความสามารถในการต้านทานอยู่แล้วนะครับติดตัวมาเลย
狙ったお宝は逃がさないんだから。
สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ แล้วก็นอกจากนี้นะครับจะมีการโจมตีธาตุน้ำถึงสองท่าครับท่าแรกเนี่ยจะเป็นการโจมตีแล้วทำให้ศัตรูติดสถานะ haste ด้วยนะครับซึ่งถ้าเกิดบอสติดสถานะ haste เมื่อไหร่นะผมบอกเลยเพื่อนๆไอ้อบูเคนนะครับหรือว่าไม้ตายของบอสเนี่ยมันแทบจะไม่โดนตัวละครฝ่ายเราเลยครับเรียกได้ว่าเราเนี่ยจะหลบ ulti ได้ฟรีๆเลยนะส่วนอีกท่าหนึ่งก็จะเป็นการโจมตีน้ำเป้าเดี่ยวแบบรุนแรงนะครับเพราะฉะนั้นคริสตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่าเหมาะแก่การลงบอสปลาหมึกมากๆเพื่อนๆก็ตัวละครต่อมานะครับคือ arue ธาตุน้ำสามดาวนะครับสำหรับ arue ตัวนี้นะครับเพื่อนๆผมบอกเลยดูถูกเขาไม่ได้เลยนะเพราะว่าถ้า skill น้ำของเขานะครับมีเยอะถึงสามท่าเลยนะเพราะว่า skill โจมตีปกติแล้วก็ skill หนึ่งกับ skill สองเนี่ยเป็นธาตุน้ำทั้งหมดเลยนะครับยกเว้นท่าไม้ตายอย่างเดียวนะที่เป็นธาตุมืดครับสำหรับ arue ตัวนี้นะครับผมบอกเลยว่ามันโคตรโคตรแรงเพื่อนๆมีเพื่อนผมนะครับเขาใช้อยู่นะสำหรับท่า Hydro Crush อันนี้นะครับโจมตีน้ำเป้าเดียวเนี่ยไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่าเพื่อนผมเนี่ยเขาอัพเต็มหรือเปล่านะครับแต่ว่าอัพไปเยอะอยู่นะไม่ขั้นสี่ก็ขั้นห้าเนี่ยแหละโจมตีติด critical นะครับทีนึงเนี่ยปาไปที หมื่นหก หมื่นเจ็ดพัน เลยนะที่สำคัญ passive ของตัวเธอเองนะครับเป็น Water Attack Boost ด้วยนะเพราะฉะนั้นตัวละครนี้นะครับถ้าเกิดใครมีอยู่แล้วขาด damage นะครับผมค่อนข้าง recommend เหมือนกันนะว่าปั้นได้เลยครับแล้วก็มาถึงตัวสุดท้ายนะครับก็คือ yunyun ชุดว่ายน้ำนั่นเองนะครับสำหรับน้อง yunyun เนี่ยก็ถือว่าเป็นสามดาวในตู้นะครับที่ผมคิดว่า <laughs> มีประโยชน์มากกว่า darkess ในปัจจุบันนะเป็นตัวละครที่ค่อนข้างเก่งเลยเพื่อนๆเพราะว่า skill ทั้งสองท่าของเขานะครับมันมีเอฟเฟกต์ติดมาด้วยหมดเลยครับนอกจากนี้นะครับท่าโจมตีปกติเนี่ยก็จะเหมือนกับ arue เลยนะ การโจมตีของเขาจะเป็นธาตุน้ำนะครับ เพราะฉะนั้นตัวละครตัวนี้นะครับทำ damage กับบอสได้ค่อนข้างเยอะนะ ที่สำคัญ yunyun ตัวนี้นะครับ เพื่อนๆสามารถปั้นเอาไปใช้ลง arena ตอนนี้ที่แพ้น้ำแสงได้ด้วยนะ เรียกได้ว่าปั้นทีเดียวนะครับได้ สอง ต่อเลยนะ แต่สำหรับข้อเสียนะครับของ yunyun อย่างเดียวเนี่ยคือเพื่อนๆจะต้องไปเปิดตู้ gacha ใหม่นะ แล้วก็โอกาสออกเนี่ยอยู่เพียงแค่ สองเปอร์เซ็นต์ครับ ออกค่อนข้างยากเลย เพราะว่ากลุ่มผมนะครับที่เล่นกันหลายๆคนเนี่ยรู้สึกว่ามีคนได้ yunyun เนี่ยตอนนี้นะครับมีเพียงแค่ สาม คนเท่านั้นนะ ที่สำคัญจุด strong ของตัวละคร สาม ดาวนะครับคือเราเนี่ยสามารถอัพขั้นของ skill เนี่ยได้ง่ายกว่าตัวละคร สี่ ดาวนะสำหรับตัวละคร สาม ดาวตัวอื่นนะครับที่ผมพูดไปก่อนหน้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถปลด skill ได้ง่ายกว่านะครับเพราะว่าถ้าเราเปิด gacha มาตั้งแต่แรกนะตัวละครเหล่านั้นเนี่ยเรามีโอกาสได้ตั้งแต่ต้นนะครับแต่ yunyun นะครับถ้าเกิดใครที่เปิดมาได้นะครับแม้เพียงแค่ตัวเดียวเนี่ยจริงๆก็สามารถใช้งานได้แล้วนะแต่ว่าถ้าเพื่อนๆได้มาเพิ่มเนี่ยก็ไม่ต้องเสียใจไปนะครับผมบอกเลยว่าดีมากๆนะ ผมยังอยากจะได้มาเพิ่มเลยนะครับสำหรับน้อง yunyun นะ ที่สำคัญ passive ของน้องนะครับเป็น passive ที่สามารถ buff ธาตุน้ำกับแสงได้ ซึ่งถ้าเกิดใครที่ใช้ yunyun สี่ ดาวอยู่นะครับก็สามารถเอาตัวละคร yunyun ว่ายน้ำตัวนี้เนี่ยไป support ได้ด้วยนะก็ทั้งหมดนี้นะครับจะเป็นตัวละครธาตุน้ำทั้งหมดแล้วก็คอมเมนต์ของผมนะว่าตัวละครตัวไหนเนี่ยมันมีจุดเด่นจุดด้อยยังไงบ้างนะครับ หลังจากที่เราฟังทฤษฎีมาเยอะแล้วนะเรามาสู่ภาคปฏิบัติบ้างครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปลง hard หนึ่งรอบนะครับแล้วก็พาลง Expert อีกหนึ่งรอบนะครับเดี๋ยวมาดูกันว่า damage ที่ได้เนี่ยเท่าไหร่บ้างนะครับโดยผมจะเล่นแบบ auto นะ ก็สำหรับด่าน hard นะครับทีมที่ผมจะ auto ในวันนี้นะครับเดี๋ยวผมจะเน้นทีมสามดาวแล้วกันให้เพื่อนๆดูนะครับว่าตัวละครสามดาวเกมนี้เนี่ยมันก็เก่งนะผ่านได้เหมือนกันครับอ๋อแล้วผมลืมบอกไปนะครับข้อเสียของ arue นะครับอย่างเดียวเลยเพื่อนๆตัวละคร support ของ arue นะครับมันหาค่อนข้างยากครับ arue ตัวหนึ่งดาวนะครับกับสองดาวของ arue เนี่ยมันไม่มีตัวละครไหนเลยนะครับที่มี passive นะครับ support ธาตุน้ำนะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยเราเลยต้องเอาตัวละครตัวอื่นนะครับมาใส่ support arue นะซึ่งอุปกรณ์นะครับก็พยายามหาเท่าที่หาได้แหละถ้าเกิดใครมีของ arena นะครับแนะนำว่าให้ใช้ของ arena ก่อนนะเพราะว่าอันนั้นเนี่ย ผมคิดว่าน่าจะดีที่สุดในช่วงต้นเกมแล้วนะที่สำคัญคือมันใส่ให้ได้ทุกตัวละครนะครับแล้วก็เครื่องประดับนะครับที่แนะนำนะครับก็จะเป็นเครื่องประดับกันสถานะบายนะครับหรือว่าไฟฟ้าช็อตนะแต่ว่าถ้าจะเอาให้บอสตกไม่ตายเนี่ยต้องใส่ต่างหูกันไฟนะครับถ้าเกิดเป็นไปได้เนี่ยควรจะใช้ต่างหูอีเวนต์อันนี้นะครับ ต่างหูเปลือกหอยนะเพราะว่าต่างหูเปลือกหอยเนี่ยมันจะช่วยลดธาตุไฟนะครับแล้วก็มีค่าพลังกันเวทเริ่มต้นที่มากกว่าพลังป้องกันกายภาพนะครับ อ๋อใช่ผมลืมให้เพื่อนๆดูไปนะนี่ครับสำหรับ pattern รูปแบบการโจมตีของบอสนะครับบอสเนี่ยจะมีการใช้ skill สี่รูปแบบนะครับการโจมตีแบบแรกนะครับจะเป็นการโจมตีเป้าเดี่ยวนะครับโดยท่านี้เนี่ยจะออกมาเป็นเวทนะซึ่งมีความรุนแรงค่อนข้างสูงเหมือนกันครับต่อมาท่าที่สองนะครับจะเป็นการโจมตีหมู่แบบกายภาพครับสำหรับการโจมตีหมู่กายภาพเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่แรงมากนะสำหรับท่านี้นะครับคือไม่ค่อยน่ากลัวเท่าไหร่นะครับแต่ว่าสิ่งที่น่ากลัวเนี่ยคือมันมีโอกาสติดสถานะบายนะครับหรือว่าไฟฟ้าช็อตอยู่ด้วยนะแล้วก็ท่าที่สามนะครับจะเป็นท่าเพิ่ม buff พลังโจมตีทั้งกายภาพแล้วก็เวทมนต์นะครับสูงถึงสามขั้นเลย ส่วนสุดท้ายนะครับ ultimate ครับถ้าเกิดบอสเกรดเต็มเนี่ยจะใช้อบูเคนนะครับโจมตีเป้าเดี่ยวเวทนะครับแบบรุนแรงโคตรๆนะเพื่อนๆก็ถ้าจากดู skill ตรงนี้นะครับสิ่งที่เราต้องระวังเนี่ยก็คือบอสเนี่ยจะโจมตีเป็นเวท แบบเป้าเดี่ยวแรงมากๆนะครับไอ้ต่างหูกันเวทเปลือกหอยสีแดงอันนี้นะครับเลยสำคัญมากๆนะโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วนะครับเดี๋ยวเรามา auto ลุยเลยดีกว่ามาสาม สอง หนึ่งไปครับ
konosuba さあ勝負よ。ぼっちじゃないから。
これでも結構強いんだから。
ก็สำหรับอันนี้ก็สบายๆนะครับเพราะว่า
甘く見ないで。これはまずいかも。
เราเนี่ยเป้าหมายของเราคือลดเลือดบอสให้ได้แค่ครึ่งหลอดก็ถือว่าโอเคแล้วนะครับ
甘く見ないで。厳しいな。ぼっちじゃないから。ええ
この取られっぱなしじゃダメだよね。
ดูครับนี่แค่จะครึ่งนาทีเนี่ยเราก็ลดบอสได้จะครึ่งหลอดแล้วนะครับ
うっかりしてたみたい。
やれやれ、仕方がないわね。
ดูครับ arue นี่แรงมากนะเวทเป้าเดี่ยวน้ำครับแต่ว่า แต่ arue ของผมเนี่ยต้องบอกว่ายังไม่ได้ปลด
我が名はyunyun。
skill แม้แต่เลเวลเดียวนะยัง ห้าพัน เลยครับดอกหนึ่ง
ぼっちじゃないから。エイミー、助けて。
私が守ります。ここが腕の見せ所です。
も、もう無理かも。
はあ。
時は来た。
私、ダメでした。
โอเคครับก็ประมาณนี้นะดูครับสบายๆนะ แปดสิบสี่จุดเก้าเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ครับ
konosuba。
ก็สำหรับสุดท้ายนะครับจะเป็นด่าน Expert นะสำหรับ Expert เนี่ยผมขอจัดเต็มหน่อยนะเพื่อนๆเพราะว่าเป้าหมายของผมในด่านนี้นะครับคือทำให้ได้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปนะสำหรับตัวละครแถวหน้านะครับผมจะใช้เป็นคริสนะครับ damage กายภาพนะครับคู่กับน้องไอริสนะส่วนวิชเนี่ยผมเอามายืนแทงนะครับเพราะว่าถ้าวิชยืนดีๆเนี่ยถูกจังหวะนะครับมันจะโดนอบูเคนไม่ตายนะแล้วก็ถ้าได้ ulti เนี่ย damage จะเพิ่มขึ้นมาอีกเยอะนะครับส่วนตัวละครที่สี่นะครับผมก็จะเป็นน้อง mia นะครับกระโดดเข้ามา support ถ้ามีตัวใดตัวหนึ่งตายนะเพราะว่า mia เนี่ยจะมาช่วย heal แล้วก็เพิ่มเกราะกายภาพนะครับทำให้บอสใช้ท่าหมู่ กับตัวที่เหลือเนี่ยแล้วจะได้ไม่ตายเพิ่มนะแล้วก็ตัวสุดท้ายเนี่ยจะเป็น yunyun นะครับเป็น damage ปิดอีกตัวครับโอเคก็ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเรามาลุยเลยครับสาม สอง หนึ่ง go โอเคครับมา เดี๋ยวมาดูกันครับ
盗賊の本領発揮といこうか。
เป้าหมายของเราคือสามสิบสามเปอร์เซ็นต์
覚悟してきなさい。
นะ
容赦しないんだから。
โหเจ็บอยู่ครับเจ็บอยู่ครับ
これがリッチーの力です。
勇者の末裔のまだまだ
โอ้โหสวยมากครับติดบายสองตัวนะอันนี้
敵はかなりの強者のようです。ミーヤが行くぞ。
เรียบร้อยครับไอริส น้อง mia นะครับกระโดดเข้ามาฮิวให้ครับ
この私を捕まえられるか
โอเค คริสจะได้ ulti แล้วครับ
な。はい、やられっぱなしじゃダメだよね。これはまずい
โอเคไม่ตายนะสวย
かも。時には危ない橋も渡らないか。
ลด speed บอสสามขั้น
そりゃあ、さあ勝負。
โอ้โห โดนอีกหนึ่งดอกนะครับลงไปกองเรียบร้อย
あとは任せたよ。
私の出番
มา ต่อไปวิชครับ ulti มาแล้ว
降参するなら
手加減はしません。
โอเคแรงอยู่นะครับ
私の攻撃を食らいなさい。
เหลืออีกสิบสามวิครับ โอ้โห วิชติดบาย
mia に負けなまらやる気だ。
แต่ผมว่าได้อยู่นะตอนนี้
mia、
เรียบร้อยครับ mia
もう無理だ。
ถึงแม้ สามสิบสามเปอร์เซ็นต์ น่าจะถึงอยู่นะครับ ได้อีกคนละที
すぐ楽になりますから。
โอเค ดู damage ครับ เรียบร้อยครับ damage ที่ได้ก็ถือว่าค่อนข้างน่าพอใจนะเพื่อนๆ ได้ สามสิบหกจุดเจ็ดสี่เปอร์เซ็นต์ เลยนะ
konosuba。
aqua さんは誰とでもすぐに仲良くなれてすごいんですよ。
โอเคครับ ก็สำหรับคลิปในวันนี้ก็จบเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับไกด์อีเวนต์ Bounty Hunt Flame Kraken นะครับ ผมก็หวังว่าคลิปนี้เนี่ยน่าจะมีประโยชน์สำหรับคนที่ต้องการหาข้อมูลเอาไปเล่นกิจกรรมนี้ได้ไม่มากก็น้อยนะสำหรับเพื่อนๆคนไหนเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ อยากจะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ ยังไงก็ช่วยกดไลค์ Subscribe นะครับ หรือว่ามีอะไรก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาถามได้นะ ถ้าผมตอบได้เนี่ยเดี๋ยวจะมาตอบให้ครับสำหรับวันนี้ผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมมากนะครับ รวมไปถึงผู้สนับสนุน YouTube Membership ช่อง DaNe Channel ทุกคนด้วยนะ แล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้เดี๋ยวผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ
シャイニングスター綴れば夢に眠る幻が手のひらに降り注ぐ新たな世界へ I'll be for my sensation 果てしない。